เพราะความรักเป็นเรื่องของหัวใจ อายุเป็นเพียงตัวเลข รักต่างวัยไม่ว่าชายอายุมากกว่าหญิง หรือว่าหญิงอายุมากกว่าชาย จึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นให้ได้ยินกันอยู่เสมอค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีรักต่างวัยแล้วสมหวังและมั่นคง คลิปนี้เราอยากให้คุณเข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่าคบอย่างไรความรักถึงลงตัวและมั่นคง และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งเริ่มจะมีรักต่างวัย แล้วเริ่มรู้สึกว่ารักนี้ไม่ราบรื่น สูงวัยใจแซ่บคลิปนี้นะคะ มีคำถามมาให้คุณได้ทบทวนตัวเอง แล้วลองสังเกตความสัมพันธ์ดูว่ารักครั้งนี้จะรอดหรือว่าจะล่มค่ะ ก่อนไปติดตามชมนะคะ ท่านใดที่ชมผ่าน Facebook ช่วยกดไลค์กดแชร์ และท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube นะคะ ช่วยกด Subscribe กดแชร์แล้วอย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราคัดสรรมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ หลายคนอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่าชีวิตนี้เนี่ยเราจะไปตกหลุมรักคนที่อายุต่างจากตัวเองมากๆ จนเกิดเป็นคู่รักต่างวัยขึ้น ช่องว่างความแตกต่างของอายุก็อาจจะนำมาซึ่งปัญหาที่สองคนนั้นไม่เข้าใจกัน ความต้องการไม่ตรงกัน สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง หรืออาจจะเป็นการเข้าถึงอีกฝ่ายหนึ่งยากเกินไป ไหนจะมีสายตากดดันจากคนรอบข้างอีก ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะคะ อายุนั้นไม่ใช่อุปสรรคที่ใหญ่โตเกินแก้สำหรับคนที่รักกันค่ะ เพราะหากปรับตัวเข้าหากันได้ เคลียร์กับคนรอบตัวได้ ความสัมพันธ์มันก็จะราบรื่นกว่าที่เราเคยกังวลเอาไว้นะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่ารักครั้งนี้จะรอดหรือว่าจะล่ม ลองตอบคำถามเหล่านี้ค่ะ เพื่อทบทวนความสัมพันธ์กันดูก่อนนะคะ หนึ่ง ไลฟ์สไตล์เข้ากันได้หรือไม่ อายุที่ห่างกันมากเนี่ยอาจทำให้ความชอบและความสนใจเราต่างกันไปด้วย อาจด้วยยุคสมัยที่ต่างกันจึงทำให้มีความสนใจไปในคนละทิศทางค่ะ และอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ได้ ในทางกลับกันหากคนสองคนเนี่ยมีความชอบส่วนบุคคลเนี่ยคล้ายคลึงกัน ก็อาจจะทำให้มีสีสันและทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดำเนินไปได้อย่างราบรื่นค่ะ สอง คาดหวังกับคนรักมากไปหรือไม่ บ่อยครั้งนะคะที่คู่รักต่างวัยเนี่ยมักจะคาดหวังกับอีกฝ่ายมากเกินไป มีนิสัย ความคิด และรูปแบบการใช้ชีวิตที่เป็นไปตามอายุ แต่ความจริงแล้วเนี่ยคนรักที่มีอายุมากกว่าอาจไม่ได้ฉลาดหรืออาจจะไม่ได้มีประสบการณ์มากไปกว่าอีกฝ่ายค่ะ ในขณะเดียวกันคนรักที่อายุน้อยกว่า ก็อาจไม่ได้ชื่นชอบการผจญภัยหรือการทำกิจกรรมใหม่ๆและถึงแม้ว่าคนรักจะมีนิสัยหรือทัศนคติตามที่คิดไว้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งต่างๆก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้เช่นกันค่ะ สาม เป้าหมายในชีวิตสอดคล้องกันหรือไม่ เป้าหมายของแต่ละคนอาจแตกต่างกันไปตามอายุนะคะ ซึ่งคู่รักต่างวัยก็อาจจะมีเป้าหมายในชีวิตที่ไม่เหมือนกัน โดยอีกฝ่ายเนี่ยอาจจะยังอยากใช้ชีวิตไปกับการท่องเที่ยว ในขณะที่อีกฝ่ายอาจจะอยากมีลูกสร้างครอบครัวที่มั่นคง ดังนั้นการรับรู้เป้าหมายในชีวิตของแต่ละฝ่ายเนี่ยนะคะ อาจช่วยให้เข้าใจกัน และสามารถกำหนดเป้าหมายในอนาคตร่วมกันได้ค่ะ สี่ แลกเปลี่ยนมุมมองชีวิตคู่กันบ้างหรือไม่ การพูดคุยเกี่ยวกับมุมมองชีวิตคู่ถือเป็นเรื่องที่สำคัญของคู่รักต่างวัยค่ะ เพราะเมื่อความสัมพันธ์ดำเนินมาอย่างมั่นคงจนถึงจุดที่รู้สึกว่าอยากจะแต่งงานกันละ แต่หากต่างฝ่ายต่างมีคนรอบข้างและสังคมที่แวดล้อมแตกต่างกัน เช่น ฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะแวดล้อมไปด้วยผู้คนที่แต่งงานมีครอบครัวกันหมดแล้วในขณะที่อีกฝ่ายเนี่ยนะคะอาจจะมีเพื่อนๆที่ยังไม่แต่งงาน สถานการณ์แบบนี้นะคะก็อาจจะทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องเผชิญกับความคาดหวังและแรงกดดันที่ต่างกัน ดังนั้นค่ะ การพูดคุยการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่เนี่ยอาจจะช่วยสามารถกำหนดได้ว่าควรจะดำเนินความสัมพันธ์ไปข้างหน้าอย่างไรให้ลงตัวที่สุดค่ะ ห้า ทัศนคติเรื่องการมีลูกตรงกันหรือไม่ ความคิดเรื่องการมีเจ้าตัวน้อยและวิธีการเลี้ยงเด็กก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่สำคัญสำหรับคู่รักต่างวัย เพราะแนวทางการเลี้ยงลูกของคนช่วงอายุ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีเนี่ยอาจแตกต่างจากผู้ที่มีอายุในช่วง สี่สิบ ถึง หกสิบ ปี และอย่าลืมนะคะ ทัศนคติของผู้ที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ก็อาจจะแตกต่างจากช่วงวัยที่กล่าวมาแล้วข้างต้นอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ทั้งสองฝ่ายนี่ควรจะพูดคุยและตัดสินใจเรื่องการมีลูกและการเลี้ยงดูลูกหลานร่วมกัน เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่เหมาะสมกับบริบทของแต่ละครอบครัวค่ะ หก ครอบครัวและเพื่อนเห็นด้วยกับรักครั้งนี้หรือไม่ การมีครอบครัวและมีเพื่อนที่สนับสนุนความสัมพันธ์ของคู่รักต่างวัยถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะเนื่องจากมีคู่รักจำนวนไม่น้อยค่ะที่ต้องเผชิญสภาวะที่ครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ยอมรับ ซึ่งปัญหานี้นะคะอาจทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ตึงเครียดถึงขั้นต้องเลิกรากันได้ค่ะ เจ็ด วางแผนการเงินในอนาคตบ้างหรือไม่ หากความสัมพันธ์ของคู่รักต่างวัยดำเนินมาอย่างยาวนานการวางแผนการใช้เงินในอนาคตให้เพียงพอและเหมาะสมสำหรับทั้งสองฝ่ายนะคะ ถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ยิ่งช่วงอายุที่ห่างกันมากนะคะ ก็ต้องคิดทบทวนเกี่ยวกับการเกษียณอายุของอีกฝ่ายไว้ด้วย เพื่อให้มีเงินไว้ใช้จ่ายในยามชราร่วมกันได้อย่างไม่ขัดสนค่ะ แปด พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงตามอายุของคนรักได้หรือไม่ เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น สมรรถภาพร่างกายก็อาจจะเสื่อมถอยตามไปด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ คนรักที่มีอายุน้อยกว่า อาจต้องรับมือกับปัญหาสุขภาพและสภาพร่างกายที่เสื่อมลงของอีกฝ่ายค่ะ แม้ว่าปัญหาดังกล่าวอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวในขณะที่คบกัน แต่การวางแผนและการเตรียมความพร้อมตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยให้คู่รักต่างวัยเนี่ยนะคะ สามารถรับมือกับปัญหาความเสื่อมถอยของร่างกายที่อาจจะเกิดขึ้นตามอายุได้ค่ะ เก้า ความต้องการทางเพศเท่ากันหรือไม่ อายุที่ต่างกันมากนะคะ อาจจะส่งผลกระทบต่อความสุขทางเพศและความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้ เช่น ฝ่ายชายมีความผิดปกติทางเพศบางอย่าง หรือฝ่ายหญิงเนี่ยอาจจะมีความต้องการทางเพศที่ลดน้อยลง ปัญหาทำนองนี้นะคะ อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคู่รักที่ต่างวัยกันมากๆค่ะ จะเห็นได้ว่าทั้ง เก้า ข้อนี้นะคะ นอกจากอายุแล้ว นิสัย ความชอบ ทัศนคติ แนวทางในการใช้ชีวิต และเป้าหมายในชีวิต ล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยทำให้ความสัมพันธ์ของคู่รักต่างวัยเนี่ยดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและมั่นคงค่ะ ดังนั้นผู้ที่กำลังมีความรักต่างวัยก็ควรคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ด้วย แล้วพิจารณาว่าควรจะจับมือกันเดินหน้า หรือควรตัดสินใจจบความสัมพันธ์ลงด้วยดี เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้พบกับคนรักที่เข้ากันได้มากกว่า สุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าความรักจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหน นั่นไม่ใช่อุปสรรคค่ะ หากทั้งคู่มีใจรักแท้ และพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากัน ที่สำคัญคืออย่าฝืนจนไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บพบแพทย์ ดอท คอม ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ